My Modify สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้นำพาทุกท่านมาซ่อมอุปกรณ์หรือว่า Modify เครื่องมืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล่องเก็บเครื่องมือเก็บอะไหล่ต่างๆนะครับ ก็ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ ขนาดนี้ นะครับ ความยาวนะครับ ความยาวด้านนี้ก็ประมาณฟุตกว่านะครับ ส่วนส่วนความความกว้างตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งฟุตอะนะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ คือเขาจะมีช่องนะครับ คือคือผมเป็นคนที่ ก็คือชอบซ่อมโน่นซ่อมนี่อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นแล้ว กล่องแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะยกยกขึ้นรถนะครับ ด้วยกล่องใบเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ เป็นน็อตเป็น ตะปูเป็นอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยคือก็คืออยู่ก็คืออยู่ในนี้นะครับ ก็วันนี้เนื้อหาคลิปก็คือจะประมาณนี้นะครับ จะรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ ก็คือมีเพื่อนหลายๆคนนะครับ ว่าถามผมว่าผมมีการเก็บอุปกรณ์ยังไงนะครับ บางทีเราสามารถที่จะเอาไปซ่อมนอกบ้านได้ในบ้านได้ก็ใช้กล่องใบเดียวกล่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวคือผมมีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็อันนั้นสำหรับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็ คือเขาจะเราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆได้นะครับที่ผมชอบก็คือเขามีมีมีช่องนะครับ มีช่องเล็กๆแบบเนี้ย ก็เหมาะกับงานแบบ ดี ไอ วาย เล็กๆของพวกเรานะครับ มีหลายๆช่องนะครับ มันสามารถที่จะแยกชิ้นส่วนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ เรามาดู ชั้นบนตรงนี้ก่อนนะครับ ชั้นบน เราก็ อ่านะครับ แบบนี้ นะครับ คือมันง่ายนะครับ มันง่าย แล้วมันก็แยกเป็นเป็นช่องเป็นช่อง แยกเป็นส่วนเป็นส่วน นะครับ สังเกตก็ คือผมจะมีหมดนะครับ เป็นพุกเอย นะครับ พุก นะครับ อันนี้พุกเหล็กนะครับ นี่ก็พุกพลาสติก นะครับ เป็นน็อต น็อตเล็กๆ ก็อันนี้คือ อยู่ที่งานของเราว่างานเราเป็นงานประเภทไหน นะครับแต่ของผมนี่คือ <laughs> รวม แบบศูนย์รวมแหละนะ <laughs> ของผมจะเป็นประเภทศูนย์รวมหน่อยนะครับก็คือจะมีอยู่หลากหลายนะครับอันนี้ <laughs> อันนี้ก็เอาไว้ตอก ตอกสายไฟ นะครับ น็อต อันนี้ก็เป็นตะปู นะครับตะปูเล็กๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ เอาไว้ต่อต่อสายไฟ นะครับ แค่เราเอาสายไฟสองด้านใช่ไหมนะครับวางวางในร่องแล้วก็หนีบมันก็ติดแล้วล่ะนะครับ อันนี้อะไรครับอันนี้ก็เป็นเป็นฟิวส์นะครับผมเขียนติด เออเป็นฟิวส์ไมโครเวฟนะครับนี่นะครับ ฟิวส์ไมโครเวฟเพราะเราก็ซ่อมเครื่องไมโครเวฟด้วยก็ซื้อเก็บไว้นะครับคือเวลาใช้มันก็หยิบหยิบใช้ได้เลยนะครับหมายความว่า เอ่อเอ่อเราเราหิ้วกระเป๋าใบเนี้ยนะครับใบเดียวก็ซ่อมได้หมดอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของผมก็คือจะเน้นประเภทไอ้ตัวนี้เนาะนะครับก็มันมีหลายขนาดนะครับทำไมมันไอ้ตัวนี้มันมีหลายช่องคือ เอ่อสกรูยาวสกรูสั้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่หน้างานของเรา นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ตัวตัวตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเข้าปลายสายไฟเนาะ นะครับสายไฟเวลาเราขี้เกียจคือไม่ได้พัน พันสายใช่ไหมเวลาเราก็ใช้ตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปมันก็จะแน่นละนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ งานของทุกท่านนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้คือรีวิว กล่องนะครับรีวิวกล่อง ก็คือผมจะใช้กล่องนี้เป็นประจำนะครับกล่องลักษณะเป็นนี้ผมมีใบเดียว นะครับกล่องลักษณะแบบนี้นะมีใบเดียวก็ ซื้อซื้อมานานแล้วล่ะนะครับประมาณ สามปีน่าจะได้นะสองปีสามปีประมาณนี้นะครับประมาณน่าจะสองปีกว่า ก็ใช้ตลอดนะครับหิ้วไปโน่นไปนี่ขึ้นรถคือใส่หลังรถ คือส่วนใหญ่ผมจะเอาวางไว้หลังรถหลังกระบะเลยอะที่ว่ามันโดนแดดโดนโดนฝนได้เลยนะครับโดนฝน ฝนก็ไม่รั่วซึมลงไปนะครับคือมันกันฝนกันน้ำนะครับ อืม ก็โดนฝนไม่เป็นไรโดนโดนแดดนี่ ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่าถ้าโดนแดดนานๆก็อาจจะกรอบได้แต่มาโดนคือโดนโดนน้ำเนี่ยไม่ไม่มีปัญหานะครับก็ผ่านมาหลายงานละนะครับเรื่องโดนโดน โดนฝนเนาะนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู ด้านล่างนะครับมันมีอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือชั้นด้านล่าง เมื่อกี้ชั้นด้านบนตรงนี้นะครับต่อไปชั้นด้านล่างก็จะเป็นช่องใหญ่ขึ้น นะครับแต่จำจำนวนช่องจะมีน้อยนะครับช่องใหญ่ขึ้นก็เหมาะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยว อ่าแบบนี้นะ อืม อ่า แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ คือผมจะซ่อมพัดลมด้วยเนาะ ผมก็จะมีอ่าอันนี้อุปกรณ์พัดลมมีติดเอาไว้ อันนี้คาปาคาปาพัดลมอ่ะติดเอาไว้ อ่ามีอะไรครับ คัตเตอร์ เดี๋ยวนะ อ่าช่องนี้มันใหญ่ใหญ่ช่องนี้ใหญ่หน่อยก็ใส่คัตเตอร์ได้ อ่าช่องนี้ช่องใหญ่ นะครับเยอะแยะอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่งานของแต่ละท่านจะใส่อะไรนะครับอันนี้ตัว เอ่อเขาเรียกว่าท่อท่อร้อนนะครับหุ้มสายไฟ อันนี้อะไรครับอันนี้สวิตช์ <laughs> สวิตช์ก็มีนะ นะครับหน้างานบางทีเราจะติดแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาค้นกระเป๋าใบเดียวจบเลยนะครับมีทุกอย่างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ซ่อมพัดลมของผมปกติผมจะซ่อมพัดลมนะครับผมก็มี อ่าอันนี้อุปกรณ์บูทนะนะครับติดไปด้วย อ่า อ่ะมันคือคือมันจะมีสองสองชั้นนะครับชั้นข้างบนเมื่อกี้อันนี้คือชั้นข้างล่าง นะครับชั้นข้างล่าง อันนี้ที่หนีบนะ นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ ครับผม การพกพามันก็ง่ายนะนะครับ อ่า การพกพาก็ง่ายนะครับ นี่นะครับแล้วก็จับแบบนี้นะครับหิ้ว คือหิ้วไปได้เลย นะครับจับแบบนี้หิ้วไปได้เลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วแต่มันก็ไม่ค่อยหนักเพราะว่าก็อยู่ที่อุปกรณ์อุปกรณ์ของเราส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นเล็กอยู่แล้วอันนี้คือ ตัวแรกนะครับที่ผมรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับอีกอันนึงนะครับอ่าอีกอันนึงนะอันนี้ผมเอาออกก่อน อีกอันหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับอ่ะเริ่มแรกมันจะติดอย่างนี้นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นกล่อง สำหรับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะมีตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นะครับไปไปไปด้วยกันนะครับคือผมจะติดรถเลยอะนะครับ คือบางทีเราไปเจอหน้างานโน่นนี่นั่นซ่อมอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้สองกล่องนี้ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกล่องนี้กล่องนี้ก็หิ้วแบบนี้นะนะครับตรงนี้ก็มีสองชั้นเหมือนกันนะครับชั้นชั้นบนก็อ่า ก็จะมีช่องแบบนี้ชั้นล่างก็ใส่อุปกรณ์ใหญ่ๆได้นะครับ อ่าเสร็จแล้ว ตัวนี้มันสามารถที่จะ อ่าอ่าเลื่อนแบบนี้ได้ นี่ อ่าอ่าตรงนี้เปิดได้ นี่นะครับ เออ อันนี้ก็อุปกรณ์ต่างๆเราใส่ลงไปนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นี่จะจะใส่อุปกรณ์ชิ้นชิ้นใหญ่นะครับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ใหญ่อ่าความ ความความความกว้าง ความกว้างของตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมวัดให้ดู ความกว้างกว้างของตรงนี้นะครับ อ่าเราเอาเฉพาะด้านในเลยนะ เอ่อสิบสองนิ้ว สิบสี่นิ้วครับ อ่าจาก จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะสิบสี่นิ้วนะครับสิบสี่นิ้วก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับตรงนี้เจ็ดนิ้ว นะครับตรงนี้เจ็ดนิ้วกว้างเจ็ดนิ้วยาวสิบสี่นิ้ว นะครับก็ใส่ค้อนได้เลยอะนะครับมีค้อนด้วย เออนะครับเราเราบางทีเจองานหนักเราก็ต้องใช้ค้อน นะครับในนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับเป็นตลับเมตร ไขควงนะครับชุดไขควงของผม นะครับมีคีมนะครับคีมตัดสายไฟ คีมคีบนะครับ ก็ อันนี้ อยู่ที่งานของเรานะครับเราทำงานอะไรบ้างมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ผมก็คือ เอ่อจะจะปนปนกันไปเพราะว่าส่วนใหญ่ผมได้คือได้ได้ใช้หมดอะนะครับก็ อะไรที่เราเราน่าจะได้ใช้ผมก็ใส่ลงไป นะครับก็ จะมีอยู่สอง สองกล่องนี้นะครับที่ผมจะมักจะติดติดรถไปตลอดนะครับก็เอาไว้ด้านหลัง นะครับไว้เอาไว้ด้านหลังเลย นะครับก็ อันนี้สำหรับเรื่องของการ พกพาอุปกรณ์นะครับ เวลาเราอยู่ในบ้านเราก็มาหาอุปกรณ์ในนี้เลย นะครับ ส่วนใหญ่ของผมก็จะ เป็นประเภทอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่นะครับไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยซ่อมอุปกรณ์โน่นนี่นั่น นะครับ อ่าอันนี้ก็ปิดง่ายครับ อืมปิดแบบนี้ อ่าอันนี้ก็ล็อกเหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิมครับ อืมก็กันฝนเหมือนเดิมนะครับไอ้ตัวนี้กันกันฝนเหมือนกันนะครับกันฝน นะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็หิ้วได้ตามปกติ นะครับ ก็ สำหรับ วันนี้นะครับก็คือมารีวิวกล่องใส่เครื่องมือ นะครับอ่าอันนี้ แบบนี้นะครับ อืม ก็มารีวิวกล่องใส่เครื่องมือสองกล่องนี้นะครับที่ที่ผมจะใช้เป็นประจำนะครับสองกล่องนี้ใช้ตลอดนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีอยู่ในนี้ครบนะครับเวลาเราทำโน่นทำนี่ต่างๆนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองลองไปหาซื้อดูนะครับคืออันนี้ผมก็ซื้อในร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับไม่บอกว่าชื่อร้านอะไรนะ <laughs> แต่จริงแล้วผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ชื่อของร้านหรอกนะครับไม่บอกดีกว่าก็ร้านร้านร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปอ่ะคือเขามีอยู่แล้วนะครับหรือเพื่อนๆจะสั่งในในเน็ตก็ได้นะนะครับร้านค้าออนไลน์เขาก็น่าจะมีขายนะนะครับแต่อย่างอย่างตัวนี้ผมซื้อก่อนซื้อตัวนี้น่าจะได้สามปีกว่ามั้งนะครับตั้งแต่ซื้อมานะ น่าจะสามปีกว่าจะเข้าสี่ปีมั้งนะครับตัวนี้ซื้อก่อนก็ไม่มีผุไม่มีพังนะครับอืมใช้ได้ตลอดนะครับตัวนี้ซื้อทีหลัง นะครับก็ วันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เนาะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบงาน ดี ไอ วาย นะครับเราซ่อมโน่นซ่อมนี่จุกจุกจิกจิกในบ้านหรือว่านอกบ้านเราก็ลอง หาซื้ออุปกรณ์แบบนี้นะครับเป็นกล่องใส่อุปกรณ์แบบนี้ลองซื้อหาเก็บไว้นะครับเราเราพกพาสะดวกนะครับพกพาสะดวกเสร็จแล้วก็ ไม่เกะกะอะไรมากมาย นะครับเรา ยกกล่องเดียวก็ใช้ได้หลายงานนะครับเพราะว่าในนี้ก็มีอุปกรณ์ครบครันนะครับแล้วแต่เราจะจัดใส่อย่างนี้นะครับ ก็วันนี้คลิปง่ายๆนะครับเนื้อหาง่ายๆไม่ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับก็คือแค่มารีวิวกล่องสองกล่อง นะครับ ยังไงก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านเนาะนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ